ไม่มีราคานั้นแล้ว ก็ถึงบอกว่าถ้าชอบให้จัด เพราะว่าไม่มีราคาตามที่ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ก้าวออกมาใหม่ๆ แล้วแบบหายากมาก
นะ ไม่ไม่อยากได้สีดำ
ก็ครั้งที่แล้วที่ดูไป
ดำคาเวียร์ ไม่มี อันนี้สวยแต่หืมเมื่อก่อนอะ
ไม่มีทางได้ราคา
ที่พี่ได้มา
ไม่มีทางได้ราคานั้นแล้ว
นี่คือราคาในฝันเนาะ
ไม่มีราคานั้นแล้ว ก็ถึงบอกว่าถ้าชอบให้จัด เพราะว่าไม่มีราคาตามที่ เราเคย ปกติเราเคยได้ในราคานั้นน่ะ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วพี่แอน
ใช่
สายสะพาย body cross ได้ cross ได้ ใช่ ถ้าเป็นสิบสายมันจะเติ่งนิดนึง แต่อยู่ที่ความชอบเรานะ เพราะบางคนรู้สึกว่าถ้าสิบมันจะใหญ่สำหรับเรา เขาก็จะลดไปเก้า เพราะว่ามันหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ย หายไปหนึ่งช่องตารางเนี่ยสะพายได้อย่างนี้เหมือน
ไซส์กำลังดี
เก้าเป็นไซส์นี้เลยค่ะ
อืมไซส์สวย
ใหญ่กว่าแปด แต่เล็กกว่าสิบ เก้า ไซส์ก้ำกึ่ง
แปดมันประมาณ
แต่มันหาย มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เก้าออกมาใหม่ๆ แล้วแบบหายากมาก
นะ
มีช่วงหนึ่งจำได้ไหมใช่ไหมมันไม่ค่อยมีเก้าเนี่ยถ้าสิบก็ขนาดนี้เลย
พี่เจอแต่สิบใช่ ตอนนั้นพี่หาเก้าไม่มี
หนูว่าเก้าก็สวย เพราะว่าเก้ามันเป็นไซส์ก้ำกึ่ง มันแบบไม่ได้เล็กเท่าแปด แล้วก็ไม่ได้ขนาดสิบ ใส่คล้องก็ได้พอกัน